มมสแดนงามสมนามเมืองการศึกษา
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราวิทยาลัยดุริยางคศิลป์จะพาทุกคนไปทัวร์ชมสถานที่ถ่ายภาพสวยๆและเอาไว้นั่งผ่อนคลายในเวลาเครียด ไปชมกันเลย
มานมนาน เป็นแก่นเป็นฐาน
และนี่คือสำนักคอมเป็นที่ที่สถานที่ที่คนมาทำงานและมานั่งผ่อนคลายมีแอร์เย็นๆและมีสถานที่ให้นั่งทำงานอีกมากมายครับ
ปานคุณคำยามบาน
ครับและยังมีสถานที่ร้องคาราโอเกะสำหรับคนที่อยากมาร้องเพลงหรือมาผ่อนคลายกับเพื่อนๆครับ
และนี่คือสระน้ำหน้าคณะวิทยาการสารสนเทศนะครับ และหน้าคณะพยาบาลศาสตร์เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจในยามเย็นและถ่ายรูปสวยๆครับ แต่ตอนนี้แดดจะแรงไปหน่อยนะครับ
งามอภัย และวิไลเรืองรอง
สนามฟ้านะคะ เป็นที่ที่ให้ทุกคนใช้เพื่อออกกำลังกาย ผ่อนคลาย และเป็นบรรยากาศดีๆ ถ่ายรูปสวย และเชื่อเถอะค่ะว่าทุกคนไม่ได้มาเพื่อออกกำลังกาย ทุกคนมาส่องผู้ชายใช่ไหมคะ
สีเหลืองเทารุ่งเรือง
สุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่พวกเราพาทัวร์ในรั้วมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับทั้งสี่สถานที่นะครับเป็นที่ทุกคนสวยมากนะครับไปนั่งชิลและผ่อนคลายคลายเครียดช่วงเย็นนะครับเอาไว้ถ่ายรูปสวยๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับ พวกเราก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ฝันมิ่ง สยามงามสมค่าสารคาม